สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาดูบริเวณที่เขาก่อสร้าง อ่า เขาเรียกสะพานลอยข้ามทางรถไฟตรงนี้ ตรงเอ่อรอยต่อระหว่าง อ่าหนองไข่น้ำตำบลหนองไข่น้ำกับตำบลด่านคล้าของอำเภอโนนสูงนะครับ ก็เป็นทางหลวง ถ้าเรามองดูก็จะเป็นทางหลวง อ่าเขาบอกโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองร้อยเก้าสิบ อ่าสายถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ ช่วงทางแยกทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้า บรรจบกับทางหลวงหมายเลขสองด้านเหนือนะครับ ก็คือ อ่ามันจะ ทางจากโคกสูงนะครับ จากโนนไทยมานะ ก็จะตัดมาทางนี้นะครับ เราก็จะมีทางสะพานลอยสูงนะก็คือตอนรูปรูปตัวนี้นะครับ สะพานลอยสูงนะครับ ก็ข้ามทางรถไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปออกแถวเจียเม้งนะครับ บ้านเรา นะก็จะเห็นรอย เขาสร้าง ตอหม้อฐานนะครับ ตอนนี้ก็ก่อสร้างแล้วนะครับ มองเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ ฐานกำลังจะขึ้นขึ้นหลายตัวนะครับ นะปั้นจันเต็มเลยครับ ในเราอยู่ระหว่างเอ่อเป็นป้ายของอบตด่านคล้า นะครับ ตอนนี้ก็ทางรถไฟนะครับทางนี้ก็ไปทางหนองแมว อ่านะครับหนองกันงานะครับ ก็จะข้ามไปทาง ทางเจเม้งนะครับวันนั้นก็ตอนนี้ก็เริ่ม วางฐานรากแล้วนะครับนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเรา ทราบข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ตอนนี้มีการเชื่อมต่อ ทางผ่านโนนสูงบ้านเราครับ หลายหลายหลายจุดนะครับครับ สวัสดีครับ